โอ้โห แมงดาครับ สองตัวแล้วนะ โอ้ หนีอีกแล้ว จม จม เอา น่วมหรือเปล่า โอ้ น่วมนะ เออ ถอย ถอย อ่ะ ดูมุมนี้กัน <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ วันนี้พามาอยู่กับหน้างานถมสระครับ เคลียร์ริ่งถมสระนะ เกือบเสร็จแล้วนะ แป๊บเดียวเกือบเสร็จแล้วครับ นี่เหลืออีกแค่นี้นะ ไล่น้ำครับ ไล่น้ำ โอ้โห ตัวนี้ไล่น้ำมาจะสุดแล้วนะ น่วมลงเลยนะ โอ้ นี่ ยุบวบลงเลย ล้อนำ น่วมนะ โอ้โห หอน อ่ะ ปัด ปัดตีวงเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ สุด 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 ทรุดลงนะเมื่อกี้นะ โอ้ ปลาหลด โอ้ ปลาหลดตัวใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ย ทรุด วาบ <laughs> หวาดเสียว หวาดเสียว นี่ เกือบเสร็จแล้วครับ ไล่น้ำมาเกือบ เฮ้ย ปลาไหล แมงดาอีกแล้ว โอ้ แมงดาครับ สองตัวแล้วนะ เดี๋ยวมีอีกครับ เดี๋ยวมีอีก ได้แมงดาคู่หนึ่งนะ นี่ ปัดเก็บงานมาครับ โอ้ หนีอีกแล้ว จม จม เกือบเสร็จนะ เสี่ยงเหมือนกันนะ ถมสระเป็นลูกครับ ดินมันน่วมอยู่นะ ดินยังไม่อยู่นะ เสี่ยยวน นี่ ปัดรอบเลย น่าจะถมดินต่อเลยครับ จำนวน 6 ไร่เลยนะ งานใหญ่ครับ งานใหญ่ หาดินที่ไหนไม่รู้เนี่ย ป๋าเด่นจะหาดินที่ไหนเนาะเนี่ย เดี๋ยวมารอชมกันครับ งานนี้จะลั่นหรือเปล่า นี่ตรงถมสระเก่าเนี่ยจะสนุกแน่นอน นี่ปัดปัด เอา น่วมหรือเปล่า โอ้น่วมนะ นี่เดี๋ยวถอยถอย อุ๊ย โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ อ่ะดูมุมนี้กัน นี่ชัดแจ๋วครับมุมนี้ เดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้ดูจนเสร็จนะ ผมเก็บงานเสร็จนะ นี่ ถ่ายใกล้ดูใหญ่เหมือนกันนะ บางทีปีศาจครับ นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเก็บงานให้เรียบนะ นี่หอนเลย เสียงแป๊บหอน เสียงแป๊บ นี่ เจ้าโคมัตสุจอดนะวันนี้ ป๋าเด่นไม่ว่างครับ ป๋าเด่นน่าจะไปอยู่ที่งานไถ หรือไปหาดินไม่รู้ หาที่ขุดดินครับ จะเริ่มงานถมแล้วนะ <laughs> เสี่ยยวน เสี่ยยวน เจ้ามาร์คทีปีศาจครับ นี่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายเริ่มใหม่คลิปที่ 2 นะ เป็น EP 2 กดติดตามชมได้ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะ สวัสดีครับ